วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอแนะนำขั้นตอนการคัดลอกบัญชี Master GoldHunter ที่ดูแลโดยอาจารย์เอกค่ะ หลังจากเปิดผ่านลิงก์ที่ได้รับมาแล้วนะคะ ให้เริ่มต้นทำการคัดลอกโดยการกดปุ่มสีเขียวคำว่า Copy ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้กดคำว่า More Option ค่ะ ส่วนแรกที่เราจะเห็นในหน้า Copy Rule Setting นะคะ ก็คือ Investment หรือว่าจำนวนเงินลงทุนค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะคงค้างเงินตามจำนวนที่ระบบกำหนดไว้ให้ได้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็น Copy Multiplier ค่ะสำหรับ Master ท่านนี้นะคะ เริ่มต้นลงทุนอยู่ที่ 200 เหรียญ เพื่อที่จะออกออเดอร์เป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ให้ลูกค้าเลือกคำว่า Custom ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะปรับสเกลตามอัตราส่วนเงินทุนของตัวเองได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเริ่มต้นลงทุนเท่า Master 200 เหรียญใส่สเกลคูณ 1 400 เหรียญใส่สเกลคูณ 2 ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการลงทุนและการยอมรับความเสี่ยงในการลงทุนของลูกค้าค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นส่วนของ Rescale ค่ะ ที่ให้เลือก yes กับ no ให้ลูกค้าเลือก no นะคะ ให้เป็นแถบสีเทาค่ะ หลังจากนั้นนะคะเลื่อนหน้าจอลงมาค่ะ เราจะมาดูกันตรงที่ Account หรือบัญชีนะคะ ระบบจะมีการเซตให้ขึ้นมาว่า create new account หรือว่าสร้างบัญชีใหม่ค่ะ ในส่วนสีเขียวที่อยู่ถัดมานะคะ ก็ให้สไลด์สีเขียวให้เป็นแถบสีเทาค่ะ แล้วก็กด start to copy ค่ะ Master ท่านนี้นะคะเทรดด้วยบัญชี Cent NDD ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะกด select ปุ่มสีเขียวในช่องของประเภทบัญชี Cent NDD ได้เลย สกุลเงินนะคะ USD ค่ะ Leverage 500 แล้วก็ Swap ฟรีนะคะสำหรับ Swap ค่ะ จะฟรีสำหรับออเดอร์ที่ถือไม่เกิน 3 วันปฏิทินนะคะ ถ้าเกิน 3 วันปฏิทินไปแล้ว จะเสียค่า swap ในรูปแบบค่าธรรมเนียมที่ถูกหักออกจาก balance ค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ขึ้นว่า OMF แต่โดยรวมแล้วบัญชีที่ free swap เนี่ย ค่าใช้จ่ายด้าน swap ค่อนข้างจะถูกกว่าบัญชีที่ไม่ free swap ค่ะสำหรับ spread แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเวลาเทรดนะคะ บัญชี free swap ก็ไม่แตกต่างจากบัญชีปกติเลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็น Terminal Password ซึ่งลูกค้าจะใช้ใน 2 กรณีก็คือใช้ในการล็อกอินเข้า MT4 แล้วก็ใช้เป็นรหัสผ่านเวลาถอนเงินค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะเซตเองได้ หรือให้ทางโบรกนะคะ ส่งรหัสผ่านไปให้ทางอีเมลที่ลูกค้าได้ลงทะเบียนไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนสไลด์สีเขียวก็คงค้างไว้ตามภาพได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ create new account ที่ปุ่มสีเขียวค่ะ หลังจาก Copy เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะมีการแสดงหมายเลขบัญชี MT4 ของเราค่ะ ส่วน Password จะส่งไปให้ทางอีเมล แล้วก็จะมี Server Name Currency แล้วก็ Leverage ค่ะ ก่อนที่จะกดฝากเงินนะคะ อยากให้ recheck รายละเอียดการคัดลอกของเราที่แผงควบคุมหรือ Dashboard ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถ้าเปิดผ่าน PC หรือถ้าสมมุติว่าเปิดผ่านมือถือเนี่ย จะเห็นขีด4ขีดมุมบนขวามือนะคะ กดตรงนั้นค่ะ แล้วก็ให้กดแผงควบคุมหรือ Dashboard หลังจากนั้นนะคะ ระบบจะพามาที่หน้าแผงควบคุมค่ะ ให้เรามาที่ส่วนของ Share for You Follower Account นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเช็ครายละเอียดการติดตามของเราค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะมีการแสดงหมายเลข MT4 และ Master ที่เราติดตามนะคะ จะเป็นรูปภาพอยู่ข้างล่างค่ะ จะเป็น fxsociety สิ่งที่ให้ recheck นะคะ เช็คว่าใช่ประเภทบัญชีเดียวกันกับ Master ไหม ใช่ Send NDD หรือเปล่านะคะ บัญชี Swap Fee Leverage 1 ต่อ 500 หรือเปล่านะคะ ส่วนถัดมาค่ะจะเป็นส่วน Server นะคะที่โชว์ขึ้นมาว่าเป็น e-global Sen 5 รายละเอียดตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะใช้ในการล็อกอินเข้า MT4 ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะอยู่ในแถบเดียวของ Master กับ Master ของเรานะคะ จะเป็นคำว่า fxsociety ให้เช็คคำว่า Multiplier นะคะ ว่าคูณ1ไหมในกรณีที่ลูกค้าทุนเข้ากับ Master ค่ะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นคำว่า Net Fee ค่ะ สังเกตได้อยู่ข้างๆรูป Master ที่เรากำลังติดตามอยู่นะคะ ซึ่งส่วนนี้ค่ะจะเป็นการแจ้งวันครบรอบค่าธรรมเนียมการติดตามค่ะ ที่ทางโบรกจะมีการคำนวณค่าติดตามให้กับทางฝ่าย Master นะคะ โดยทางโบรกจะอ้างอิงจาก Equity เป็นหลักค่ะ ในกรณีที่ Master ทำกำไรให้ลูกค้าได้ ทางโบรกจะมีการตัดค่าธรรมเนียมในช่วงวันเสาร์บ่าย2นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะทำการโยกเงินไปพอร์ตอื่น หรือว่าถอนเงินถอนกำไรออกมาได้ช่วงวันเสาร์บ่าย2จนถึงเที่ยงคืนวันอาทิตย์ค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการทำการถอนเงินระหว่างช่วงที่กำลังติดตามอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่ครบรอบค่าธรรมเนียมการติดตามลูกค้าสามารถที่จะถอนได้ ก็ต่อเมื่อลูกค้ากดที่ปุ่มถังขยะค่ะ ในแถบเดียวกันกับ Master ที่เราติดตามอยู่นั้นนะคะ แล้วก็กด delete ซึ่งจะเป็นการยกเลิกการติดตาม Master ท่านนั้นค่ะ ให้ระวังไว้หน่อยค่ะว่าถ้าลูกค้ากดยกเลิกแล้วเนี่ยจะเป็นการลบออเดอร์ทั้งหมดที่มีการเปิดณขณะนั้น ถ้าเช็ครายละเอียดการติดตามทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดปุ่มสีเขียวคำว่า Deposit ได้เลยค่ะ ระบบจะพามาที่หน้าฝากเงินนะคะ ก็ให้ลูกค้ากรอกจำนวนเงินที่ต้องการลงทุนค่ะ แล้วก็เลือก ช่องทางการลงทุนค่ะ ในตัวอย่างจะใช้ตัว QR Code Payment นะคะ ก่อนที่จะกดปุ่ม Add Fund นะคะ ก็ให้ติ๊กถูกตรงช่อง Check Box ข้างล่างค่ะ แล้วค่อยกดปุ่มสีเขียวคำว่า Add Fund ได้เลย หลังจากนั้นระบบจะพามาที่หน้า Confirm Deposit นะคะ จะมีการแจ้งรายละเอียดค่ะว่าฝากเท่าไหร่ เข้าบัญชีไหน แล้วก็มีการแปลงเป็นหน่วยสกุลเงินบาท ถ้าหลังจากที่เช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะกด Confirm and Proceed ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบจะพามาที่หน้า QR code ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะสแกน QR code โดยใช้ธนาคารที่ใช้บริการอยู่ได้เลยนะคะ ซึ่ง QR code หนึ่งสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการทำการฝากใหม่นะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนการฝากใหม่ได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าติดปัญหาการใช้งานระบบยังไงสามารถที่จะติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้เลยนะคะ ผ่านทาง live chat หน้าเว็บไซต์หรือโทรเข้ามาทางเบอร์ 02-105-5727